สวัสดีครับพบกับผมภูรินันท์จันทนุเดชนะครับในเพจช่างไฟผู้ซื่อสัตย์ by changmew ครั้งก่อนนะครับผมได้ลงนะครับในส่วนของตัวรูปไปให้แล้วนะครับสำหรับการทำงานของเครื่องซักผ้าฝาหน้า ซึ่งวันนี้นะครับเราจะไปดูในส่วนของการทำงานนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่อยู่ในเครื่องฝาหน้า ซึ่งผมมองว่านะครับหลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ใช้งานอยู่เนาะจริงๆแล้วเครื่องซักผ้าฝาหน้าครับข้อแตกต่างนะครับ จะแตกต่างจากฝาบนยังไงเรามาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นของยี่ห้อนะครับที่เราเห็นเลย ตรงนี้นะครับเราจะไล่จากในส่วนของ ส่วนควบภายนอกก่อนนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตัวเครื่องซักผ้าฝาหน้าเนี่ยเขาก็จะมีทรงอย่างเงี้ยทรงที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับเขาจะเป็นในส่วนของ ตัว ที่เราจะเจออันดับแรกคือฝานะครับ ฝาถังนะครับ อันนี้จะเป็นฝาถังนะครับ แน่นอนนะครับ หน้าที่ของฝาถังก็คือจะเป็นในส่วนของการปิดนะครับ ป้องกันเท่านั้นเองนะครับ ถัดจากฝาถังนะครับ เราจะขึ้นมาด้านบนนะครับ เราจะเห็น ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของช่องที่เราใช้นะครับ ใส่ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ตรงกลางนะครับ ฟอกขาวนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของผงซักฟอกนะครับ ซึ่งเราจะใส่ในตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของบอร์ด control นะครับ ซึ่งจะใช้ในการ ควบคุมนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ ที่อยู่ภายในเครื่องนั่นเองนะครับ แล้วเราจะเห็นนะครับ อย่างบางทีเครื่องฝาหน้าเวลาเราจะเห็นเลยว่าเขาจะมีในส่วนของตัวนี้ให้นะครับ วิธีการนะครับก็คือเปิดออกมานะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะต่อมันจะเป็นตัวมอเตอร์ drain นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะเปิดนะครับ เห็นไหมครับ น้ำก็จะไหลออกทางนี้ได้ ดังที่เราจะเห็นนะครับ น้ำจะไหลออกทางนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราลองสังเกต ตรงนี้นะครับ ถ้าใครที่มีอาการที่แบบทำไมน้ำ drain ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งตรงนี้ครับจะเป็น service valve นะครับ service valve เพื่อเอาไว้นะครับ เวลาที่ ตัว drain น้ำนะครับ เกิดติดขัดหรือมีปัญหาอะไรนะครับ ตรงนี้อ่ะโอเค นะครับ ทีนี้เราขึ้นมาสู่ด้านบนกันบ้างนะครับ ผมก็จะเปิดในส่วนของ ตัวฝาบนออกตรงนี้ กล้องเข้ามาใกล้ๆครับ ในส่วนของด้านบนนะครับ เราจะเห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น หินถ่วงนะครับ ที่เราเห็นสีแดงๆ ซึ่งตัวเนี้ยครับ มันจะทำหน้าที่ถ่วงน้ำหนักนะครับ เพื่อให้ตัวผ้า balance นะครับ อันนี้ที่เราเห็นนะครับจะเป็นช่องแฟบนะครับ โอเค ตรงนี้ เห็นไหมครับวาล์วน้ำเนี่ยก็จะมีอยู่2ตัวนะครับซึ่งผงซักฟอกตัวใช้กับผงซักฟอกนะครับซักฟอกตัวหนึ่งแล้วก็เป็นในส่วนของปรับผ้านุ่มตัวหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับในชุดของวาล์วน้ำ นะครับ ตรงนี้นะครับ ถัดมาเราก็จะเห็นตัวนี้เห็นไหมครับ จะมีอยู่ทุกเครื่องนะครับไม่ว่าเครื่องซักผ้านะครับฝาบนอัตโนมัติหรือฝาหน้าจะต้องมีตัวนี้เสมอนะครับตัวนี้เรียกว่า pressure นะครับซึ่งตัวนี้จะทำหน้าที่นะครับในการตรวจจับระดับน้ำนั่นเองนะครับตรงนี้ แล้วเรามาดูในส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เราจะเห็นในส่วนของที่มันเป็นช่องเหมือนลมเข้านะครับ เครื่องซักผ้าฝาหน้าบางรุ่นนะครับ จะมีนะครับคล้ายๆเป็นตัวอบลมร้อนซึ่งหมายความว่าจะสามารถที่อบลมร้อนได้ ตรงนี้จะช่วยให้ผ้าแบบแห้งได้ไวยิ่งขึ้นนะครับโดยการอบลมร้อนนะครับเราจะสังเกตเห็นอย่างพวกซักด่วนนะครับ ซักผ้าด่วนอะไรเงี้ยคือเขาจะมีเครื่องอบลมร้อนก็คือ พออบ ซักเสร็จอบแล้วก็สามารถเอามาใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องรอตากนะครับซึ่งมันจะอยู่ในชุดนี้ นะครับเป็นชุดอบลมร้อนนั่นเอง โอเคทีนี้เรามาแกะนะครับหรือดูข้างหน้ากัน อันนี้ผมได้เปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามันส่วนควบไม่ค่อยเยอะ สักครู่นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อน โอเค ผมได้ทำการเปิดฝาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไล่จากตัวนี้ไปก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือสวิตช์ประตูนะครับอันนี้เป็นเครื่องที่เสียแล้วนะครับดูนะครับเราจะสังเกตเห็น สวิตช์ประตูนะครับทำหน้าที่อะไรนะครับมันก็จะทำหน้าที่ในการ safe นะครับเพื่อเวลาเข้าสู่ขั้นตอนการทำงานเนี่ย จะได้ไม่โดนนะครับ ไม่โดนคนไปเปิดนะครับหรือ ง่ายๆก็คือล็อกประตูนั่นเองนะครับตัวสวิตช์ประตูตัวนี้ ซึ่งเครื่องฝาบนบางเครื่องมีนะครับ บางเครื่องมีนะครับบางเครื่องมี เสร็จแล้วเรามาดูในส่วนตรงนี้นะครับ ที่เราจะเจออันดับแรกเลยคือจะเป็นในส่วนของยางนะครับ ซึ่งยางตัวนี้ครับจะเป็นซีลยางที่ป้องกันนะครับ ไม่ให้น้ำนะครับ ไหลออกนะครับ ระหว่างช่วงควบหน้ากับฝาเห็นไหมครับ มันจะป้องกันไม่ให้น้ำไหลออกนะครับ ในกรณีที่สมมุติว่ายางฉีกขาดนะครับ อย่างบางคนซักอยู่ เอ้าทำไมน้ำไหลออกมาใต้เครื่องนะครับ ไหลออกมาใต้เครื่อง ลองเช็คดูนะครับว่ายางตรงเนี้ยมีร่องรอยการขาดไหม เพราะอย่างบางทีนะครับ เวลาซักนะครับ บางคน เผลอนะครับ เอาของมีคมนะครับ ติดตัวเข้าไปด้วยนะครับ ติดกับเสื้อเข้าไปด้วยนะครับ พอเวลาซักนะครับ อาจจะมีขั้นตอนอาจจะมีบางจังหวะนะครับที่ กระเด็นมาโดนนะครับ หรือซีลยางเปื่อยก็เป็นได้นะครับ ตัวนี้ซีลยางนะครับ ถัดเข้าไปข้างในนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ ในส่วนของถังเห็นไหมครับ เราจะสังเกตเห็นเลยว่าถังเนี่ย เขาจะวางในแนว นอนอย่างนี้นะครับ ไม่ได้แนวตั้งเหมือนฝาบนอัตโนมัตินะครับ เขาจะวางในแถวนอนอย่างนี้ ซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นลักษณะของฝาหน้าโดยเฉพาะนะครับ จะเป็น character สาเหตุที่เครื่องซักผ้านะครับ ฝาหน้าซักประหยัดน้ำนะครับ นั่นก็เพราะว่านะครับ น้ำจะเข้ามาถึงแค่ระดับตรงนี้ แล้วอาศัยการกลิ้งนะครับ การกลิ้งผ้าผ่านถังตัวเนี้ยไปผ่านน้ำนะครับ นั่นจึงประหยัดน้ำกว่าเครื่องซักผ้าฝาบนนะครับ อันนี้ข้อแตกต่างนะ ตรงนี้ ถังเหล็กตัวนี้จะเป็นในส่วนของถังซักนะครับ เราจะสังเกตเห็นไอ้ก้อนแดงๆตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นสีแดงหรือสีดำนะครับ ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าซีเมนต์ถ่วงน้ำหนัก ซึ่ง แน่นอนครับหน้าที่ของมันก็ตรงตัวอยู่แล้ว จะใช้ในการที่จะถ่วงน้ำหนัก พอเวลาที่ เครื่องนะครับขึ้นรอบในการปั่นสูงนะครับ หรือจะช่วยถ่วงให้มันให้ตัวเครื่องนะ balance นะครับ ตัวนี้ เราจะรู้เลยนะครับ เวลายกเครื่องฝาหน้านะครับ จะหนักกว่าฝาบน เพราะมีตัวนี้ส่วนหนึ่งนะครับ จะมีตัวนี้ส่วนหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับ เราจะเห็นถังสีขาวๆตรงเนี้ย ถังสีขาวๆตัวเนี้ยก็จะเป็นถังอุ้มน้ำนะครับ ถังอุ้มน้ำตัวนี้นะครับ หน้าที่ก็บอกอยู่แล้วนะครับ บอกตรงตัวเลยว่ามันใช้ในการเก็บน้ำนะครับ อุ้มน้ำ และข้อแตกต่างนะครับของฝาบนกับฝาหน้าอีกอย่างหนึ่งที่เราจะเจอนะครับ ก็คือในส่วนของมอเตอร์ drain ตัวนี้นะครับ เราสังเกตไหมครับว่า drain ตัวนี้ครับจะวางเห็นไหมครับ ต่อกับตำแหน่งในส่วนของ ถังลงมาเลย ดังนั้นนะครับ ดังนั้นมอเตอร์ drain ตัวนี้นะครับ จะทำหน้าที่ในการพัดน้ำเหมือนปั๊มน้ำนะครับ จะไม่เหมือนเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ เพราะเครื่องซักผ้าฝาหน้าเนี่ยครับเขาจะใช้ในการ แรงโน้มถ่วงนะครับ คือน้ำจะไหลจากที่สูง ลงที่ต่ำนะครับ แค่ดึงมอเตอร์ drain ลงมาแค่ดึงน้ำลงมาเดี๋ยวผมเอาให้ดูดีกว่า เดี๋ยวกลัวจะงงกัน อ่ะโอเคแวบมานิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าจะเป็นในส่วนของเครื่องซักผ้าฝาบนนะครับ พอเวลาที่มีน้ำนะครับมีน้ำไหลลงมานะครับแล้วก็เปิดอย่างเงี้ยครับน้ำก็จะไหลทิ้งเลยเห็นไหมครับ จึงเป็นเหตุผลที่ท่อน้ำทิ้งของฝาบนนะครับวางราบได้อ่ะ มาดูกันต่อนะครับ โอเคตัดเข้ามาที่ฝาหน้านะครับตัดเข้ามาที่ฝาหน้า ตัวนี้นะครับตัวนี้เองคือมอเตอร์ drain นะครับ จะใช้ในการพัดน้ำนะครับซึ่งเขาจะมีตัววาล์วอันนี้อยู่แล้วนะครับข้อแตกต่างก็คือว่าจะไม่ใช้นะครับแรงดันน้ำในการทิ้งลงแต่จะอาศัยเป็นการพัดน้ำนะครับเราจะสังเกตเห็นท่อน้ำทิ้งนะครับสีเทาๆตัวนี้ครับสีเทาๆตัวเนี้ย เห็นไหมครับ พัดน้ำขึ้นไปนะครับ แล้วนะครับมันจะเกี่ยวเนื่องกับด้านหลังเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับส่วนสำคัญที่ ไม่แพ้กันเลยก็คือเราจะเห็นในส่วนของตรงนี้นะครับซึ่งตัวนี้ครับจะเป็นพูเล่ ตรงนี้จะเป็นพูเล่นะครับ พูเล่ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่อะไรนะครับ มันก็เหมือนเครื่องซักผ้าฝาบนที่ผมให้ดูก็คือจะเป็นในส่วนของการเชื่อม นะครับมอเตอร์ นะครับกับตัวถัง โดยผ่านสายพานอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ แต่อย่าง รุ่นสมัยปัจจุบันนะครับที่เป็นมอเตอร์ direct แล้วนะครับจะไม่มีสายพานนะครับ direct drive นะครับเขาก็จะขับตรงได้เลยนะครับจะไม่มีสายพานแบบนี้แต่นี้ก็จะเป็นรุ่นเก่านะครับเราจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับจะมีสายพาน และก็มีแกนนะครับอันนี้ถังที่อยู่ทางด้านหลังนะครับซึ่งมันก็จะประกบกันแบบนี้แหละครับอย่างที่เราเห็นประกบกันอย่างนี้ ทีนี้ ให้เราดูนะครับตรงนี้ เราจะสังเกตเห็นนะครับมันจะเหมือนแท่งเหล็ก ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของเครื่องซักผ้าฝาบนกับฝาหน้านะครับก็คือจะมีฝาหน้านะครับจะมีในส่วนของตัวนี้ครับที่เรียกว่าฮีเตอร์นะครับฮีเตอร์ทำหน้าที่อะไรนะครับฮีเตอร์จะทำหน้าที่สร้างความร้อนนั่นเองนั่นหมายความว่านะครับ เครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับสามารถที่จะเลือก อุณหภูมิในการซักได้นะครับอย่างบางคนสามารถที่จะซักน้ำร้อนได้นะครับผ้าที่เปื้อนๆนะครับสามารถซักในอุณหภูมิที่น้ำร้อนได้นั่นหมายความว่าการซักผ้าในความร้อนนะครับด้วยน้ำร้อนจะสะอาดกว่าซักแบบน้ำอุณหภูมิปกตินั่นเองนะครับดังนั้น เครื่องซักผ้าฝาหน้าเขาจะมีฮีเตอร์มาให้นะครับ ถัดกันนะครับเราจะเห็นตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือท่อเดนนะครับ ท่อเดนน้ำ เห็นไหมครับ ยามบางคนนะครับที่เคยใช้เครื่องซักผ้าฝาบนนะครับ จะชินกับการที่ เอาท่อน้ำทิ้งนะครับ วางราบ แต่สำหรับเครื่องฝาหน้านะครับ ต้องแขวนเท่านั้น ต้องแขวนเท่านั้น สาเหตุที่ต้องแขวนนะครับ ก็เพราะว่าที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ในส่วนของมอเตอร์เดน ก็เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาท่อเนี่ยวางราบ นั่นหมายความว่าแรงดันน้ำนะครับ ก็จะไหลผ่านท่อและไหลออกไปเลยนะครับ เครื่องก็ไม่สามารถที่จะเก็บน้ำได้ แต่ถ้าสมมุติเราใช้แขวนแบบนี้เห็นไหมครับ เราใช้แขวนแบบนี้ น้ำนะครับ แรงดันน้ำนะครับ ที่อยู่ในถังก็ไม่สามารถที่จะดันย้อนขึ้นอันนี้ได้ ดังนั้นเวลาเดนน้ำนะครับ เครื่องซักผ้าฝาหน้าจึงจำเป็นที่จะต้องใช้มอเตอร์เดนนะครับ มอเตอร์เดนในการที่จะพัดน้ำออกนั่นเองนะครับ แล้วนะครับทุกครั้งเลย อันนี้ โช้คจะเห็นไหมเนาะ ตัวโช้คนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ จะมีตัวโช้คที่อยู่ด้านในอาจจะยังไม่เห็น เห็นไหมครับ ไม่เป็นไร ตัวโช้คนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านในนะครับ จะคอยซับแรงนะครับ จะต้องมีโช้ครับเสมอ อย่างตัวนี้เห็นชัดนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างโยนิดนึงนะครับ ซึ่งตัวโช้คนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้สีดำๆที่เราเห็นเนี่ย นะครับ จะใช้ในการซับแรงนะครับ จะเป็นตัวช่วยซับแรงช่วย balance นะครับ อ๋ออีกเรื่องอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เป็นสปริงเห็นไหมครับ สปริงตรงนี้นะครับจะช่วยในการนะครับหิ้วถังนะครับ หิ้วถังไว้นะครับ คือเหมือนกับให้ถังนะครับอยู่ระหว่างกึ่งกลางของตัวเครื่องนะครับ ทั้งด้านบนด้านล่างนะ ตัวนี้จะช่วยได้ ครับผม โอเคสำหรับเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ หน้าที่การทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนประกอบต่างๆนะครับ หน้าที่การทำงานนะครับ ยังไงถ้าเกิดไม่เข้าใจลองไล่ย้อนดูอีกทีนะครับ แล้วถ้าติดขัดนะครับ ตรงไหนก็สามารถที่จะสอบถามได้เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับยังไงช่วงโควิดนะครับกักตัวอยู่บ้านด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ